สวัสดีค่ะ ครูหนุนนะคะ วันนี้เอาแนวข้อสอบภาษาอังกฤษกพมาฝากกัน ห้า ข้อนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ใกล้สอบกพก็มีหลายคนบอกว่าอยากได้แนวข้อสอบกพภาษาอังกฤษครูหนุนก็เลยมาฝากกันนะคะสำหรับใครที่เรียนภาษาอังกฤษหรือเตรียมสอบก็สามารถเรียนรู้กันได้นะคะ เพราะว่า grammar มันก็คล้ายๆกันนะคะ เอาไป adapt ใช้ได้เหมือนกันนะ ตอนนี้เรามาทำโจทย์ไปด้วยกันนะคะ ห้า ข้อ ครูหนุนอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองดูโจทย์แล้วก็ตอบไปด้วยก่อนที่ครูหนุนจะเฉลยนะคะ อย่างเช่นข้อ หนึ่ง เราดูตรงไหนเป็น keyword คะ ถ้าเป็นเรื่องของ tense อย่างแรกเลยนะคะคำบอกเวลาของมันคือคำว่าอะไรคะในนี้ at the moment นะคะ แปลว่าตอนนี้นะ at the moment แปลว่าตอนนี้ เพราะฉะนั้น tense ที่ใช้ก็คือ present continuous ก็คือ is am are ตามด้วย verb ing ใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อที่ตัดทิ้งได้เลยคือข้อ หนึ่ง และข้อ สอง เพราะว่าอะไร อันนั้นเป็น present simple ใช่ไหมทีนี้เราจะเลือก is reading หรือ are reading ในข้อ สาม กับข้อ สี่ ดีคะ เราต้องดูที่ไหนเอ่ย ดูที่ Kathy Kathy มีแค่ หนึ่ง คนใช่ไหมคะ เพราะ หนึ่ง คนกริยาที่คู่กับเขาก็คือ is reading ข้อที่ถูกที่สุดก็คือข้อ สาม นั่นเองนะคะ Kathy is reading a book of Thai culture at the moment. Kathy กำลังกำลังอ่านหนังสือ วัฒนธรรมไทยตอนนี้ก็เลยใช้ present continuous นั่นเองนะคะ มาดูข้อ สอง กันค่ะ ข้อ สอง เนี่ยต้องดูความหมายแล้วเพราะว่า อุ๊ย choice มี broke up broke into broke down broke out และก็ต้องดูโจทย์ว่าความหมายเป็นยังไงใช่ไหมคะ ใครตอบได้บ้างเอ่ย อ่ะ มาดูไปด้วยกันนะคะ โจทย์บอกว่า a thief dot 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 the house and stole cash from a safe. A thief คือโจรขโมยนะคะทำอะไรบ้านน่ะ แล้วก็ stole เป็น verb ช่องสองนะคะ cash แปลว่าเงินสด ขโมยเงินสดจากเซฟก็คือตู้นิรภัย เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ความหมายของ choice ถึงจะตอบได้นะคะ ซึ่งมีอยู่ สี่ ข้อ ตอนนี้อยากตอบอะไรตอบเลยนะคะ ครูหนุนจะค่อยๆบอกความหมายไปเนาะ ข้อหนึ่งนะคะ broke up ก็คือเป็นแฟนกันแล้วเลิกกันเรียกว่า broke up นะคะ เลิกกันนั่นเองนะคะอ่าข้อที่สอง broke into แปลว่า บุกเข้าไป หรือว่าแปลว่า งัดเข้าไป เอ้า ได้คำตอบแล้วนี่นา <laughs> ก็คือข้อ สอง ถูกไหมคะ นะ แต่ยังไงก็ตามเราก็ต้องสะสมคำศัพท์นะคะ ในการที่ไปทำข้อสอบหรือเอาไปใช้พูดจริงก็ต้องมีคำศัพท์ที่เพียงพอเนาะงั้นข้อ สาม broke down แปลว่าพังค่ะ พังนะ ข้อ สี่ broke out แปลว่า หนีไปนะคะ หนีไป หรือความหมายภาษาอังกฤษเรียกว่า escape นะ หนีไปหนีออกไปเนาะ มาดูข้อต่อไปค่ะ ข้อ สาม อ่ ลองดูโจทย์แล้วลองคิดเองก่อนนะว่าอยากจะตอบว่าอะไร ข้อนี้อ่ะมันต้องดูที่ประธานนิดหนึ่งด้วยแล้วก็ดูความหมายนะคะ A confidential document dot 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 to our boss. A confidential document อย่างแรกเลยค่ะ ให้เราคิดว่าอะนะคะ ก็จะต้องเป็น หนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดทิ้งเลยค่ะ เราใช้ are ไม่ได้กับ a แน่นอนถูกไหมนะคะ หลังจากนั้นมาดูกันค่ะ confidential document document เป็นสิ่งของนะคะทำตัวเองไม่ได้ เราต้องใช้โครงสร้างของ passive voice อ่ะค่อยๆดูไปด้วยกันนะคะ passive voice คือประธานเนี่ยถูกกระทำโครงสร้างก็คือ be ตามด้วย verb ช่อง สาม be คืออะไรเอ่ยอ่าทบทวนนะคะ be คือ is am are อดีตของ be ก็คือ was และ were เพราะฉะนั้นข้อนี้จะต้องเป็น verb to be ตามด้วย verb ช่อง สาม ข้อ สี่ ก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ แล้วข้อ ห้า เป็น is ตามด้วย ing ก็ตัดทิ้งได้เลย ก็เหลือข้อนี้ ข้อนี้ที่ตอบถูกก็คือ was sent แปลว่าถูกส่งนะคะ เอกสารสำคัญเนี่ยที่เป็นความลับถูกส่ง was ก็คือ be sent คือ verb ช่อง สาม แปลว่าถูกทำนะคะ เอกสารถูกส่งมาที่บอสของเรา via a trusted messenger ตรงนี้คำศัพท์หน่อยเนาะ trusted แปลว่าน่าเชื่อถือเชื่อถือได้นะคะบางขยาย messenger คือคนส่งเอกสารที่เชื่อถือได้ เอกสารก็เลยถูกส่งมาที่บอสเรานะคะ โอเค มาดูข้อ สี่ กันค่ะ ทั้งหมดมี ห้า ข้อ ตอนนี้ข้อ สี่ แล้วนะคะ ลองทำดูก่อนเนาะ ข้อนี้เป็นเรื่องของ tense นะคะ แล้วเป็น tense คู่ด้วยนะมันต้องรู้คู่ของมันและรู้ความหมายวิการวิธีการใช้ Taylor was cooking when her boyfriend dot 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 home. Taylor เนี่ยกำลังทำกับข้าวเมื่อแฟนของเธอกลับมาที่บ้าน อย่างแรกนะคะให้ดูก่อน was cooking คือกำลังทำอาหารและกำลังทำในอดีตนะคะ เพราะฉะนั้นมันมี when เชื่อม เรื่องนี้จะต้องเป็น tense ที่เท่าๆกันก็คือต้องเป็นอดีตทั้งคู่ก็คือ past tense นะคะอ่าเพราะฉะนั้นที่เป็น present simple ตัดเลยค่ะ comes come อันนี้ก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน coming เหลือข้อเดียวแน่นอนก็คือตอบ came แต่ว่ามาดูวิธีใช้นิดนึงนะคะ อันนี้เป็น tense คู่ก็คือว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ สิ่งแรกเนี่ยกำลังเกิดขึ้นอยู่ในอดีต เทเลอร์กำลังทำอาหาร เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาทีหลังคือแฟนเขากลับมาที่บ้านเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นทีหลังจะเป็น verb ช่อง สอง นะคะ มันจะคู่กันแบบนี้เนาะ จะได้เลือกถูกนะคะ ข้อ ห้า ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อนี้เป็นเรื่องของ tense เหมือนกัน และมีตัวบอกเวลาชัดเจนมากเลยค่ะ ถ้าเกิดใครทำบ่อยๆ น่าจะนึกออกคำว่าอะไรเอ่ย ติ้ง <laughs> คำว่า often แปลว่าบ่อยๆ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นคำนี้เราไม่ได้ดูความหมายก่อนนะคะ แต่ว่ายังไงก็เดี๋ยวจะปลาพาแปลปลาแพ <laughs> พาแปลไปด้วยกันเพื่อจะสะสมคำศัพท์นะคะ often แปลว่าบ่อยๆ เพราะฉะนั้นใช้ present simple tense นั่นเอง ตัดอันแรกเลยคือ wearing แน่นอนถูกไหมนะคะอ่ะทีนี้ wore เป็น verb สองก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะคะนี่เป็นอดีต เหลือ สอง อันทีนี้ wear กับ wears เติม s เนี่ยเป็น present simple แต่จะเลือกอะไรดีอะดูจากอะไรคะ ประธานถูกไหมประธานคือใคร ประธานคือ people คนเยอะๆ ประชากรใช่ไหมคนเยอะๆ เพราะฉะนั้นประธานพหูพจน์ หลายคนเราต้องใช้ verb ที่ไม่เติม s ก็ตัดข้อนี้ออกเหลือข้อเดียวก็คือ wear ตัวนี้ In Thailand, people often wear sunglasses to protect their eyes from the sunlight. ในประเทศไทยเนี่ยคนก็มักจะใส่แว่นกันแดด เพื่อป้องกันสายตาของพวกเขาจากแสงอาทิตย์นะคะ protect แปลว่าป้องกัน เป็นไงคะ ห้า ข้อไม่ยากใช่ไหมนะถ้าเกิดยังไงก็ลองฝึกกลับไปลองฝึกทำดูหรือว่าลองจดดูนะคะ เราจะได้คำศัพท์แล้วก็ได้โครงสร้างของประโยคต่างๆด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด like and share เพจครูหนุนเองจ้า Noonny English นะคะ ครูหนุนลงข้อสอบไว้ให้ทุกวันนะคะ สามารถแวะมาทำข้อสอบกันได้แล้วเดี๋ยวครูหนุนก็เฉลย เราก็จะได้เรียนรู้กันไปนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครูหนุนเองจ้า บาย.